สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับ งานเย็นๆนะครับ ผมวันนี้หลังจากเดินสายเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการทดลองน้ำนะครับ แล้วก็เจาะตาม mark ที่ต้องการนะครับ วันนี้นะครับ ผมกับคุณเจี๊ยบนะครับ เนี่ยครับ มาที่ สวนนะครับ เนี่ยครับ เจาะน้ำรองน้ำนะครับ แปลงของเรานะครับ เป็นแปลงมะละกอนะครับ อันนี้ก็คืองานที่เราต้อง test ตอนเย็นนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูที่คุณเจี๊ยบก่อน นะครับ ก็เจาะอยู่ประมาณ200รูนะครับ เนี่ยครับ ไปดูคุณเจี๊ยบเจาะนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นท่อ PE นะครับ แล้วก็ใส่นะครับ ปีกผีเสื้อนะครับ หัวปีกผีเสื้อ นะครับ วันนี้พาเด็กมาทดลองงานนะครับนี่ทดลองงานแล้วก็เดินทำการเจาะนะครับ นี่ครับ เจาะเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็อุด นะครับ ก็คือเราใช้ตัวนี้เจาะครับ พอเจาะเสร็จปุ๊บ นะครับ เราก็จะใช้หัว นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ปีกผีเสื้อนะครับ เดี๋ยวดูคุณเจี๊ยบเจาะนะครับ
พุ่งเข้าหน้าเปียกหมดแล้ว
นะครับบนแล้วนะครับพุ่งเข้าหน้าเราบอกว่าเจาะแล้วก็มืออีกอันอุดไว้นะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวคุณเจี๊ยบเจาะนะครับ เจาะแล้วนะครับ เอาเจาะครับ เจาะนะครับ ต้องดูเลิกด้วยนะครับ เจาะเสร็จนะครับ แล้วก็อุดไว้นะครับ แล้วก็ เอาหัวปีกผีเสื้อนะครับ อุดเข้าไป นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ไปหัวต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไงเดี๋ยวขออนุญาตเจาะให้เสร็จก่อนนะครับผม สวัสดีครับ